ครับผมกราบสวัสดีครับพี่น้องนะครับผมที่กำลังติดตามรับชมช่องไทยอีสานบ้านเฮาอยู่สุขุสุคนครับพี่น้องนะครับผม พบพอผมกับบ่าวอาทิตย์ครับพี่น้องนะครับทีมงานไทยอีสานบ้านเฮาครับผมนะครับ วันนี้สิพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งการยกยอยกสะดุ้งครับพี่น้องนะครับนะครับพิกัดกะอยู่ส่วนทางพี่เลยพี่น้องบ้านดงไร่คือเก่าคือเดิมนะครับผมนะครับฤดูน้ำแดงนะครับฤดูน้ำฝนหลากมากครับผมกะสิอ่า อ่าเสี้ยนแหเสี้ยนสะดุ้งครับผมกะสิได้มาทำมาหากินครับพี่น้องนะครับ อ่ามื้อนี้กะ พาพี่น้องมาทางผิดเด้อพี่น้องเด้อบ้านดงไร่ครับผมอำเภอสหัสขันธ์ครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมนะครับอ่ะมาลุ้นครับสะดุ้งนี้ครับพี่น้องนะครับผมอ่ะย่างเข้ามาลึกพอสมควรประมาณเกือบ สองกิโลนะครับสองกิโลได้ครับผมนะครับ อ่ะลุ้นกันเป็นจังหวะแรกครับพี่น้อง เป็นจังไงครับพี่น้อง เขาบ่นะครับยืนเบิ้งอยู่กับเอาโดดแล้ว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  โดดแล้วพี่น้องโดดแล้ว อยู่บ่เหลือบ่ อะเนี่ยเลยเอ้านี่ครับ นะครับ ช็อตแรกแหกมันครับพี่น้องครับผมนะครับ อ่ะเริ่มสิ จวดจัดแล้วพี่น้องครับเป็นลักษณะนี้ครับพี่น้องก็จะได้รุ่นกันอยู่ดอกครับพอได้ตักนะครับพอได้เก็บอยู่ครับ อ่าเบิ่งดูสิหลายสำแดงยกเพจพี่น้องเบิ่งเนี่ย อือพี่น้องนะครับ เอา อุ้ยเอาแปะเครื่องโลกพวกนี้เนาะมานี่เนาะ เอานี่ครับผม จังหวะแรกครับพี่น้องจังหวะแรกนะครับจังหวะแรกแหกมันครับพี่น้องนะครับ รุ่นกันไปยาวๆเลยครับเด้อครับอ่าหน้ายังครับนี่เส้นยังเกาะ ไผเกาะ พอทั่วครับครับพอทั่วพอทั่วมาจากบ้านไหนเนาะครับนี่ หน้ายุง หน้ายุงนี่มันอยู่จังหวัดหยัง น้ำ อุดรนี่เนาะป้าผมมาผมมาไกลแล้วมาจากอำเภอนายุงพุ่นนะ พี่น้อง ผมมามาจากกุมภาวะไกลแล้วพี่น้อง เพิ่นมาไกลก็ผมอีกพี่น้องนะครับ อ๋อเพราะอันเพราะหยังก็เพราะ พอทั่วเนาะ พอชั่วคือพอทั่วก็ รถทั่วนี่บ่โอ้ครับผมเออเอาเอิ้นอีพอทั่วกันแล้วกันเนาะนะครับ มารุ่นจังหวะต่อไปคือเก่าพี่น้องนี่ครับปลาเริ่มสิเข้าเลยพี่น้องนี่ จังหวะแรกแหกหมานเด้อจังหวะต่อไป หรือว่ามันเอาไว้ด่วนๆพ่อ เอาเบิ่งดูอู้เอาครับวัดขึ้นไปโดดออกละตัวนึง โดดปะอยู่ปะ อยู่พี่น้องอยู่ปะอู้ยพี่น้องมาครับนี่ครับ อ่ะ อู้ปลาขาวตัวตัวงามเพิ่นเอิ้นปลาขาวยังกับพ่อเนี่ย ปลา ปลาขาวยังก็เอิ้นปลาขาวไอ้ ปลาขาวหางแดงบ่ปลาขาวไอ้อีไทยบ่ ปลาขาวอีไทยนี่ครับเนาะหางแดงๆนะครับผม เราถือบ่บ่พี่น้องเอาพี่น้องกันบ่ถือกับคอมเมนต์มาได้มันปลาขาวอีหยังนะครับ อ่านี่ครับผม ถือบาละสองละสามอยู่ที่พี่น้องนะครับผมก็พอได้ พอได้เก็บอยู่นะครับผม อ่าเมื่อมันถือกระเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องกับเบิ้งนะครับ เพราะเนี่ยอาจจะผมว่าเหมือนแรงว่านั่นก็เหมือนเหมือนอื่นเศร้า ครับ ปลานี่ผมว่ามันถือคักแท้ๆละนะครับเหมือนเศร้านี่นะครับ เอารุ่นกันไปยาวๆครับผม มาลุ้นจังหวะนี้ครับผม เป็นจังได เป็นจังไดพี่น้อง โดดมาโดดแล้วโดดเห็นแล้วหนึ่งตัว เหลือจักตัวพี่น้อง มาสามมาสี่มาหาพี่น้องเอา เอานี่ครับผมกับว่าถือว่าอายะก็ถือว่าพอได้เก็บพี่น้องสำนีนะครับผม อู้เต้นดงเดงดงเดงครับผม เอางามๆครับผม ใส่สำนีแหละใส่งามๆนะครับ ใส่ปิ้งให้ลูกไปโรงเรียนครับพี่น้องนะครับนี่ครับ อู้ครับนี่มาจากอำเภอหน้ายุ่งครับพ่อทัวร์ครับผม ครับผมว่าผมมาไกลแล้ว พ่อพ่อทัวร์มาไกลก็ผมอีกนะครับ ครับผมกับบรรยากาศยามแลงครับสี่หาโมงแลงนี่แหละพี่น้องนะครับไกลตะเวนตกดินแหละล่ะ นะครับมาซ่าครับผมครับมื้อนี้กลับไปหลายหม่องหลายหม่องอยู่ครับปุ่นครับไปทางชัยภูมิครับมื้อนี้นะครับผม อ่า นะครับไป อ่าไล่สดครับทางพุ่นละทาง อ่าเพิ่นว่าปลาบึกใหญ่มื้อนี้ขึ้นสี่ตัวพี่น้องใส่ร้อยกิโลครับขึ้นสี่ตัวเลยครับ ขึ้นห้าตัวครับตัวที่ห้าผมมาก่อนบ่ทันนะครับผม ตัวที่ท้ายตัวใหญ่ก็มูร้อยสามสิบกิโลครับปลาบึกใหญ่ฝากนะครับทางช่องนะครับไทยอีสานบ้านเฮานะครับเด้อนะครับขอไปเบิ่งไลฟ์สดนะครับตอนนี้เลยครับนะครับผม นะครับมื้อนี้ก็มาจากพุ่นละชัยภูมิตีไปครับผมมาเกือบซ้ำไปกรุงเทพกรุงเทพพุ่นละพี่น้องตอนนี้นะครับ อ่ะ อ่ะมาหอดมาถึงครับผมนี่นะครับอยู่บ้านหนองไร่ครับผม อ่ะผู้ใดก็ว่าป่าฝนตกนี่ก็จะมาบ้านหนองไร่ก็มาอีหลีครับพี่น้องคนหลายอีหลีนะครับหลายอีหลีครับพี่น้องว่านเอาบุญนะครับ แต่ว่าอยู่ข้างล่างป่าบ่ถึกเด้อครับพี่น้องนะครับโอ้อยู่ข้างบนป่าบ่ถึกนะครับ ผมในย่างขี่เรือลงมาข้างล่างนะครับเป็นกิโลสองกิโลครับผมนะครับ เอารุ่นกันไปยาวๆเลยครับเด้อพี่น้อง อาจจะเป็นจังใดนะครับผม ฮะ รุ่นจังหวะนี้เป็นไง เป็นจังไดครับผม เขาวะเขาคือเก่าพี่น้องโอ้สะดุ้งเราคือเขาอยู่ดีแท้ นี่ตั้งตัวงามๆเลยครับครับในป่านะครับ อ่ะ ก็พอได้เก็บอยู่ครับพี่น้องเนี่ยพอได้เก็บอยู่นะครับภาษาอ่า ภาษาเซียนที่เขาเจ้า ได้บาละโลสองโลก็สิพอได้เก็บนะครับ อ่าสำหรับผู้ใดบ่ค่อยเห็นก็สิป้าดที่โทคือกันล่ะครับผมนะครับมาใหม่ๆนะครับผมตอนนี้ก็ รออยู่ครับว่าสิปลาสิขึ้นบ่นะครับมื้อนี้มื้ออื่นไปนี่นะครับผมถ้าปลาขึ้นนี่พี่น้องเอ้ยพี่น้องมาเบิ่งเอาครับบาทละ บาทละโลนะครับบาทละครึ่งโลนะครับผม บาทละสองโลก็มีครับผมมานั่งบาทนะครับผมอ่ะรุ่นกันไปมื้อนี้ก็ เฮาก็มาบางเที่ยมันก็บ่ถูกเด้อพี่น้องปลานะครับบ่ได้คือคิดเพิ่นว่าปลากำลังถูกนะครับมาฮอดแล้วปลางดนะครับผม ปลางดก็มีนะครับผม นะซึ่งซึ่งมันบ่บ่แน่บ่นอนนะครับผมบางเที่ยคนก็บอกแน่บอกแน่บางเที่ยก็ เฮาบอกให้มาบางเที่ยพอจะมาฮอดนี่มันก็มันก็งดแล้วครับปลานะครับบางเที่ยมันก็ขึ้นแค่สองชั่วโมงนะครับ อ่ามันเป็นลักษณะนี้แหละพี่น้องที่เอาว่าให้พี่น้องได้ฟังนะครับอ่า มันมันมันบ่คือเฮาคิดเด้พี่น้องมันขึ้นเป็นหมดมือนี่โอ้ยผมคิดว่ากะ แต่รอฝนตกนะครับฝนตกเล็งๆนะครับพี่น้องฝนตกเล็ง ตกเล็งๆนี่จักมือสองมือนี่ ให้ว่า ผมคิดว่า ได้รุ่นแน่นอนนะครับ ผมนะครับ แต่มื้อนี้ก็มื้อคืนว่านก็มื้อคืนก็ตกแฮงอยู่ดอกผมเบิ่งเรดาร์นะครับตกเข้ามาทางวิละทางสหัสขันธ์ นะครับ กาฬสินธุ์สารคามร้อยเอ็ดตกแฮงคักเมื่อคืนนี้นะครับแต่ว่าก็ตกบ่ดน ตกอยู่ประมาณชั่วโมงนึงนะครับ ตกอยู่ชั่วโมงนึง แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องนะครับพายุกำลังจะเข้านะครับอีกประมาณฮอดวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าก็จะหมดฝน น้ำหัวนี่น่าจะงดไปโดนเติบนะครับ งดไปโดนเติบเลยนะครับ เอ๊บ อื้อพี่น้องมาแล้วครับปลาขาวกีสุดยอด อีหลีพี่น้อง อ่ะ นี่ครับผมมันจังแมนนี่ครับตึกสะดุ้งพี่น้องนะครับ อ่า อุ้ยอันซ้อนน้ำผู้พ้นได้นะครับคิดเสียดายน้ำผู้น้ำผู้พ้นพ่อมาพี่น้องเอ้ยครับเอานี่ครับผม ตักเอาครับตักเอาอ่าโธ่ ครับ น้ำก็ ขึ้นมาพอสมควรนะครับพี่น้องนะครับมองยืนอยู่นี่ก็เป็นน้ำนะพี่น้องนะครับมองทีมงานถ่ายทำอยู่นี่ก็เป็นน้ำนะครับ อ่ะ ทุกกันไปเยอะๆครับผมนะครับกับ พอทั่วนะครับ พอทั่วจากกุละทั้งน้ำน้ายุ่งกุละพี่น้อง อืม จากน้ายุ่ง หมดกันหลายหลายเลยพี่น้องมันมันมันมีน้ำมันมากัดขาคนเลยบัดนี้ อยู่ถึกหม่องอยู่เราอยู่ถึกหม่องน้ำพี่น้องมัน มันจะเข้ามาส้นนี่ครับมันจะเข้ามาส้น มันจะออกออกมาจากภูมินี่น้ำครับป่า พอสิออกมาน้ำกับสิส้นกับไปส้นน้ำป่าห้องคือจังมอเตอร์ไซค์แข่งกันนี่พี่น้องออดออดออดอยู่ครับ อยู่ที่ภูมินี่เนาะ อุ้ย ฟังเสียงป่าห้อง โอ้ย ทุนกันไปพี่น้องทุนกันไป ครับ เบ็ดถือบัตรไอ้เนี่ยแบบยกมาขึ้น นี่เคยเทศถึงจักเทียบป่ะฮะอันพอทัว โอ้ยปลาขาวกีพี่น้องครับนะครับ เที่ยวนี้สิเป็นปลาขาวกีเนี่ยชุดนี้เนาะชุดชุดมหันเดี๋ยวเขาเดี๋ยวมาว่าพอทัว มันมาถึงเหมือนป่ะ อืมมาซาก็ป่า ครับเอากำลังจะถึงนี่ครับพอทัวนะครับ เอาตักเอาพอตักเอานี่ครับ กำลังสิได้ครับพี่น้องกำลังสิหมานนะครับผม นะก็ นี่ครับบ้านดงไร่ครับวันนี้พี่น้องบางคนก็ถามว่าอยู่ไสอยู่ไสครับอ่าพี่น้องก็ให้บอกเป็นระยะระยะไปได้ครับเด้อตอนนี้อยู่บ้านดงไร่ครับผมอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องนะครับ อยู่ห้วยยาวครับพี่น้องนะครับ เพิ่นเอิ้นห้วยยาวครับทางนี้มันว่าพ่อมันว่าพ่อ ห้วยแม่นแม่นเพิ่นเอิ้นห้วยยาวครับ ห้วยนี้ก็จะไหลลงไปคนละเขื่อนลำปาว พี่น้องนะครับ เอานี่ครับพี่น้องพี่น้องถ้าเบิ่งเขื่อนลำปาวได้พี่น้องเดี๋ยวผมสิให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ครับ มองนี่ก็เป็นเขื่อนแต่ว่ามันเป็นห้วยนะมาพี่น้องนะครับ มองนี่ก็เขื่อนคือกันนั่นแหละพี่น้อง นะครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเด้อ นี่พี่น้องเบิ่งไป น้ำน้ำเต็มไปหมดเลยครับตอนนี้ นี่ครับพี่น้องพี่น้องเห็นไหมครับผม นะครับ บังบนนัวนะครับบัง บังนี่พี่น้องผมยืนมันได้เห็นครับผมครับ นะครับพี่น้อง มันจะเป็นเขื่อนเลยครับพี่น้องเนี่ยครับเขื่อนลำปาวทั้งนั้นเลยครับนี่แมนหมดเลยนะครับ พุ่นนะครับผม กว้างใหญ่ไพศาลเลยครับผมครับเห็นว่าพี่น้อง เขื่อนเลยครับนี่ครับเขื่อนเลยครับนี่ครับเขื่อนลำปาวเลยครับ เป็นยังไงหลังจากเรือแล่นไปแล้วมันจะออกจากพุ่มบ่พี่น้อง ปลาจะออกจากพุ่มบ่ ปลาจะโดดบ่ โดดมีแท้ๆพี่น้องบนแล้วสองสาม อุ้ยเอาตัวตัวงามๆครับนี่ครับขาวอีแปง นี่ครับผม นี่แต่แมนยกสะดุ้งพี่น้อง ได้ทุกบาทครับนี่เพราะท่านเนี่ยตัดไปใส่พี่น้องนะครับนี่นะครับ ได้ทุกบาทครับ นี่ครับผมเอาให้เพิ่นได้จังซี่นะครับได้ทุกบาทพี่น้องดีใจน้ำเพิ่นนะครับ มันหมานมันหมานนะครับเด้อนะครับ ครับครับ ทุนกันไปครับมามาหลายคนบ่ครับ เขาเจ้าอยู่ข้างล่างมันบ่อยู่เทิงมันบ่ เทิงสะพานพุ่นไปกับมีนบ่ โอ้ โอ้สะพานเทิงไปพุ่นมันก็บ่ถือแล้ว ป่ามันก็มาจากพี่เด้จากทางล่างเป็นเนาะไปเนาะ อืม ครับ บางเที่ยงถือว่าน้ามาแต่โดนไปเลย เต้ช่วงเที่ยงถือว่าเขาจะว่าป่าถืออยู่บ่ โอ้นี่เขาก็สิเปลี่ยนมาเลยเนี่ยอันน้ำนี่ โอ้น้ำหัวกะมาครับพี่น้องถ้าเป็นแบบนี้พี่น้องถ้ามันถ้าน้ำเศร้าคุณนั่นแหละ ป่าถึงเลยป่ะนี่ครับ ถ้าน้ำถ้าน้ำเศร้าไอ้ทันทันคันพวกหญ้ามันหมดขี้ตะลื่นหมดเนี่ยป่าแล่นขึ้นเลยครับป่ะนี่นะครับ เอา ก็เพิ่มหมดแรงนี่พี่น้องป่านี่จะขึ้นแท้ๆครับนี่นะครับ มาสะพานนี้ครับ โดดหนึ่งโตโดดหนึ่งโต นี่ตัวเดียวโดดอยู่นี่สอง สามพี่น้องอ่ะ อ่ะพอได้ตักครับผมพอได้เก็บครับ ครับผมก็ ทุนกันไปยาวๆเลยครับเด้อพี่น้องครับผมครับ อยู่พอทั่วนะครับพอทั่วนะครับทั้ง นายุ่งผลละครับผม มาไก่อยู่พี่น้อง ตอนนี้ก็ จะจะขึ้นชื่อเลยนะครับบ้านดงไร่ครับนะครับเพราะว่า จากที่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับได้เบิ้งคลิปได้เบิ้งคลิปทาง ช่องนะครับไทยอีสานบ้านเฮาเนี่ยนะครับแล้วก็หลายๆช่องนะครับผมที่เป็นมาถ่ายครับก็ เป็นต่อไปผมคิดว่าน่าจะเป็น เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจอีกหมู่บ้านหนึ่งอยู่ครับพี่น้องนะครับหมู่บ้านนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเล่งเห็นก็สิได้มีการจัดระบบระเบียบนะครับ ของรถล่านะครับแล้วก็จัด ระบบระเบียบของมีร้านของร้านค้าก็มาขายนะครับให้เศรษฐกิจสะพัดนะครับผมเงินสะพัดในหมู่บ้านในอำเภอนะครับ นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ สิ่งที่ดีที่ หมู่บ้านนะครับ ได้มีรายได้นะครับผม ที่สำคัญก็คือทีม เรือรับจ้างนะครับพี่น้องนะครับก็ได้ นะครับมือละบ่หน่อย นะครับมือละหลายพันอยู่เลยพี่น้องนะครับนะครับคิดไปคิดมากกับบ่หน่อยนะครับผมนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับผู้หาอยู่หากินนะครับเป็นกำลังใจให้ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ครับโอ้กำลังเข้ามากับนี่ ครับครับสวัสดีครับ ผมกำลังเข้ามานะครับผม ฮะเบิ่งดูมันจะตื่นเรือปะโดดปะ โดดปะ มาสองแล้วมาสาม มาสี่มาห้ามาหก มันเป็นสิบเป็นบ่พี่น้องปะนี่จังหวะนี้ แม่นบ่ พี่น้อง เบิ่งดูพี่น้อง ฮึบ ฮึบ ฮึบเป็นสิบพี่น้องเป็นสิบพี่น้องจังหวะนี้ครับผม เอา บู้เรือมาทำงานเลยเนาะ มันแลนมันตื่นออกจากไอ้พุ่มหญ้าบ่ บู้ยเบิ่งจากบ้านนี้แม่พี่น้องครับผมเอา บู้โบกมือเสเรือบาทเดียวนะครับ เอา อะเนี่ยคือกันนะครับผม อ่ะ มันมันครับมันมัน โอ้ยปลาเพื่อนพี่น้อง ปลาเพื่อนพี่น้องปลาจะขึ้นอยู่ครับนี่พี่น้องมือแรงนี่พี่น้องเนาะขันเป็นจังซี่เด้อมือแรงนี่เจ้าเอาหนีหมดป่า อีหลีครับพอมันเป็นจังซี่ผมไปทายเที่ยวนึงก็อยู่ไอ้ นี่แหละอยู่บ้าน โนนศิลานี่แหละเป็นแบบนี้เลย กันน้ำนิ่งเสีย ถือคำครับถือคำเลยพอผมกลับเท่านั้นล่ะเออก็จะเอาบัตร บัตรละโลสองโลนะครับผมเอาผมคิดว่าปลาสิถืออยู่ครับมือแรงนี่นะครับ โอ้ย ฮะ เห็นแต่ในโทรทัศน์บ่ เห็นแต่ในโทรศัพท์ เอาครับผมนี่แหละมือแรงนี่แหละเจ้าสีเดียบตะมันแท้ๆล่ะ เอาครับ กลางห่มกันพี่น้อง ฝนตกแล้วครับฝนตกแล้วพี่น้องนะครับ มาเบิ่งจากบ้านนี้ครับผม เป็นจังไดหมดกะหลายหลายโดด โดด โดดมาแล้วโดดมาแล้ว เขามาซีมาหาผมครับผม อื้อตัวกำงามครับผมนะครับ อ่อนซ้อนมาพี่น้องนะครับ คนนะ นะครับ คนนะครับ อ่อนซ้อนมาพี่น้องครับผม บู๊ยเอา ถึกทุกบาทพี่น้องนะครับสะดุ้งนี้นะครับผมบ่ผิดหวังนะครับ อ่า สะดุ้งอื่นบ่ถึกนะครับผมย่างมาจากปูนเป็นกิโลสองกิโลครับผมมาถึกอยู่สะดุ้งนี่แหละพี่น้องเอา บ่ผิดหวังบ่ผิดหวังนะครับผม เอามัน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 ครับผม นะครับ ครับผมกา เอารุ่นกันไปพี่น้องรุ่นกันไปนะครับผม นี่ครับ ครับ ฮะ นี่บ่ที่มานำกันนะบ่ โอ้ครับผมมานำกันทางไอ้ นายุ่งคนบ่ครับโอ้ครับผมครับผมเอา ลงมาข้างล่างกระถือกันแล้วปลามันจะแล่นลงไปจากข้างล่างขึ้นไปเทิงๆคนเด้ เนาะ เอาครับ เอาครับผมนี่รุ่นกันไปอีกแล้วจังหวะครับผม ฮึบบูบรรยากาศยามแลงๆกันพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยกย่อยกสะดุ้งครับผม โดดโดด โดด โดดมันป่ายังพี่น้องมันตัวใหญ่เถอะ ปลาขาวอีแป้งบ่พ่อ อ้าทั่วพี่น้องคนครับ เอ้า ก็ได้เก็บอยู่ครับปลาขาวอีแป้งก็ถือตัวงามครับนี่ แม่ทอฝ่ามือผลพี่น้องเอ้ยเฮาครับ คุณครับ บูครับ เอามัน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 ครับผม ส่วนครับผมเอานี่ครับ เบิ่งอีกจักจังหวะเพื่อใช้แล้วนอนน้องอันผู้นั้นมันกำลังตึกยุนปะ ถือกอยู่เลยเนาะ พี่น้อง โอ้นั่นก็ปลาจอนมื่อนั่นขังอยู่นั่น โอ้ใจหลายเลยเด้อว่าสันนะ สิว่าสิบโลแล้วบ่ถึงไปหน้าอันพ่อ บู๊ผลครับผมผลงานเพิ่นนะครับ ผู้พุ่นอีกครั้งมาอีกนะครับ เนาะสิเป็นสิบกว่าแล้วล่ะครับนะครับ มันมาถึงแล้วช่วงนี้นะเนาะพ่อมันบ่ เขาก็ถึงนี่ได้พี่น้องนะครับ แล้วก็รุ่นมือแรงได้พี่น้องเด้อมันจะเป็นยังไงครับผม มือแรงเนี่ยผมคิดว่าป่าจะถึงอยู่ครับ เอา รุ่นพี่น้องรุ่นนะครับอีกจักจังหวะสองจังหวะนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะมืดทั้งนะครับครับนะครับ นะ มันไปได้ครับเด้อพี่น้อง มาเบิ่งจังหวะนี้พี่น้อง เบิ่งจังหวะนี้พี่น้องเป็นยังไง เขาบ่ ฮึบ เอ้ยพี่น้อง เบิ่งครับผม ถือทุกบาทครับพี่น้องนะครับนี่ บ่ผิดหวังเลยครับผมนี่ครับ สุดยอดสุดยอดครับผมนี่ครับเอา พอได้ตักนะครับผมนี่นะครับ พอได้เก็บ โอ้บาทละ สี่ละหานะครับ ปลาขาวอีแปงครับตัวงามๆครับพี่น้อง อุ้ยเอียบตากแดดแดดเดียวทอดนี่พี่น้องเอ้ยคือจิคักเลยนะครับเอา ครับผมก็จะได้อำนาจพระจ่าพี่น้องไปก่อนครับผมพอกันไหมครับผมนะครับก็บ่าวอาทิตย์ทีมงานไทยอีสานบ้านเฮาครับผมในคลิปหน้านี่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมนะครับสิเป็นคลิปยังพี่น้องรอติดตามคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้อำนาจพระจ่าไปก่อนสวัสดีครับผม